สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมช่างยอดแห่งศรีกุญชรเบญจรงค์สมุทรสงครามครับ วันนี้ผมขอเสนอลายไทย ให้ชมอีกครับ เรียกว่าลายข้าวหลามตัด อยู่ในรัชสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้น หรือ รัชกาลที่2ของไทยเรา คอลเลคชันนี้อยู่ในชาม ชุดอาหารไทยคาวหวาน หนึ่งชุดมี8ชิ้น อันนี้คือลายข้าวหลามตัดพื้นแดง แล้วก็จะมีข้าวหลามตัดพื้นเขียว ลายกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มอนุรักษ์งานลายไทยสมัยโบราณที่หาชมค่อนข้างจะยาก ลูกค้าสนใจหรืออยากจะแวะชมสินค้า ผมเชิญได้ที่ศรีกุญชรเบญจรงค์ สมุทรสงคราม 080-659-3937 ช่างยอดครับ